สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮุนเซนได้ออกมาตอบโต้ทันควันหลังจากที่ทักษิณชินวัตรนะครับบอกว่า ยังไม่เลิกรบขอสั่งสอนฮุนเซนก่อน ชี้เท่ากับว่าส่อเจตนาที่จะรุกรานกัมพูชา ฮุนเซนเหน็บนะครับว่าไม่แปลกใจ ที่ทักษิณมีพฤติกรรมแบบนี้เพราะแม้แต่พระมหากษัตริย์ไทยและคนของตัวเอง ทักษิณก็ยังทรยศมาแล้วโดยเตือนต่อไปว่าถ้าหากว่า ต้องการทำสงครามเพื่อแก้แค้นผลลัพธ์สุดท้ายประชาชนจะตกเป็นเหยื่อ ภายหลังจากที่ทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยโพสต์ข้อความ ลงในโซเชียลมีเดียส่วนตัวในทำนองว่าขอขอบคุณที่หลายประเทศเป็นห่วงสถานการณ์สู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชา มีการเสนอตัวมาช่วยไกล่เกลี่ยแต่อยากขอเวลาหน่อยเพราะคงต้องการให้ ทางทหารไทยทำหน้าที่ช่วยสั่งสอนความเป็นเจ้าเล่ห์ของฮุนเซนก่อน ทำให้ ล่าสุดนะครับ Facebook สมเด็จฮุนเซน of Cambodia ของ ฮุนเซนนะครับประธานวุฒิสภากัมพูชา มีการโพสต์ข้อความในอดีตเมื่อครั้งที่ฮุนเซน ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทักษิณพร้อมกับข้อความว่า ก่อนหน้านี้ ทักษิณชินวัตรได้เผยแพร่ข้อความบอกว่าจะใช้สงคราม เพื่อสั่งสอนฮุนเซนคำพูดของทักษิณยิ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความพยายามรุกรานกัมพูชาโดยกองทัพไทย ผมไม่รู้สึกแปลกใจต่อพฤติกรรมของทักษิณที่มีต่อผม เพราะแม้แต่พระมหากษัตริย์ไทย เขาก็ยังทรยศรวมถึงผู้คนของเขาเองก็เช่นเดียวกัน และสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือเขาเคยสังหารประชาชนไทย ที่นับถือศาสนาอิสลามหลายร้อยคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในขณะเดียวกันทักษิณชินวัตรอ้างว่าหลายประเทศเสนอไกล่เกลี่ย ขอบคุณแต่ขอเวลาสั่งสอนฮุนเซน ขณะที่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเรียกร้อง ให้มีการหยุดปะทะกันที่ชายแดน พร้อมผลักดันเจรจาสันติภาพ ในฐานะที่มาเลเซีย เป็นประธานของอาเซียนนะครับ ไปดูแพลตฟอร์ม X นะครับชื่อ แอท ทักษิณไลฟ์ของทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรี และเป็นบิดาของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ที่ถูกพักงานนะครับ และตอนนี้ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมีการโพสต์ข้อความระบุว่า มีหลายประเทศเป็นห่วงสถานการณ์สู้รบ ระหว่างไทยกับ กัมพูชา มีการเสนอตัวมาช่วยไกล่เกลี่ยผมเลยขอขอบคุณทุกคนไป แต่บอกว่าอยากจะขอเวลาหน่อยเพราะคงต้องการให้ ทหารไทยทำหน้าที่ช่วยสั่งสอนความเจ้าเล่ห์ของฮุนเซนก่อน ก่อนหน้านี้นายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนปี สองพันยี่สิบห้า นี้เปิดเผยว่า ได้คุยกับฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีแห่ง กัมพูชาและนายภูมิธรรม เวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรี ของประเทศไทยนะครับเรียกร้องให้มีการยุติการปะทะกันในทันที เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามและเปิดโอกาส ให้เกิดการเจรจาอย่างสันติและการแก้ไขปัญหาทางการทูต และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ อำนวย ความสะดวกนะครับในกระบวนการ เจรจา สันติภาพเพื่อยุติความขัดแย้ง ความจริงนายอันวาก็ เกรงกลัว นะครับว่า พื้นที่ของเซาท์อีสเอเชียนี้ ถ้าหากว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้น จะลุกลามนะครับกลายเป็นความขัดแย้ง ในระดับภูมิภาคเมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้น ก็จะเปิดทาง ให้มหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงนะครับ ไปดูท่าทีของจีนนะครับ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศจีน ได้ออกมาแสดงท่าทีว่าต้องการให้ไทยและกัมพูชาแก้ไขข้อพิพาทผ่านการเจรจา ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากัวเจียคุนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวว่า จีนมีความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับความขัดแย้ง ทางชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาและหวังว่าทั้งสองประเทศจะแก้ไขข้อพิพาทอย่างเหมาะสมผ่านการเจรจาหารือ กัวเจียคุนกล่าวต่อไปว่า ไทยและกัมพูชาต่างเป็นเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรของจีนรวมถึงเป็นสมาชิก สำคัญนะครับของอาเซียน โดยการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีและ การจัดการความแตกต่างอย่างเหมาะสมนั้นสอดคล้องกับผลประโยชน์พื้นฐานในระยะยาวของทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้จีน ยึดมั่นจุดยืนอันเป็นธรรมและเป็นกลางยังคงส่งเสริมการหารือเพื่อสันติภาพ ผ่านวิธีทางของตนเองและมีบทบาทเชิงสร้างสรรค์ ในการช่วยลดทอนความรุนแรง ของสถานการณ์โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ และความกังวลร่วม ของ ประเทศในภูมิภาค ไปดูอัปเดตสถานการณ์ ล่าสุดนะครับของการ ปะทะกัน หรือว่าการทำสงคราม ขนาดย่อยนะครับสงครามนั้นยังไม่ได้ลุกลามใหญ่โตแต่ ก็ถือว่าเป็นสงครามที่ สร้างแรงสั่นสะเทือนไม่เพียงแต่ในภูมิภาคเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทั่วโลก ก็จับตาดู สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างใกล้ชิดนะครับ มีรายงานว่าเมื่อวานนี้กองทัพไทยได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศไปยังเป้าหมาย ทางทหารของกัมพูชา ตามคำแถลงของกองทัพไทยนะครับท่ามกลางความรุนแรงที่เกิดขึ้นใหม่ เหตุของความ ขัดแย้งนี้นะครับ เกิดขึ้นจากความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเป็นเวลาหลายเดือนที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ที่ทั้งไทยและกัมพูชาต่างอ้างสิทธิ์ แต่ ถ้าว่าพูดในเชิงของระดับบุคคลแล้วก็เป็นความขัดแย้ง ระหว่างฮุนเซนกับทักษิณชินวัตรนะครับที่อาจจะมีดีลอะไรนะครับที่ ตกลงกันไม่ได้ทำให้ฮุนเซนออกมาแสดงอาการเกรี้ยวกราดนะครับกับทักษิณชินวัตรรวมทั้งมีการอัดเทปนะครับการสนทนา กับ แพทองธารนะครับ นายกรัฐมนตรีไทยที่ถูก พักการทำงาน เนื่องจากว่าไป มี คำพูดนะครับที่ถูกฮุนเซน อัดเสียงนะครับที่ส่อให้เห็นว่าอาจจะไม่ได้พูด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยอย่าง เต็มที่ ความขัดแย้งนะครับระหว่างฮุนเซนกับทักษิณที่มีความสัมพันธ์กันยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีกลายมาเป็นความตึงเครียด บริเวณพื้นที่ พรมแดนนะครับและการอ้างสิทธิ์ พื้นที่ที่ทาง กัมพูชาอ้างว่าเป็นพื้นที่ของตัวเองนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับความขัดแย้งบริเวณพรมแดนก็มาจากแผนที่ยุค อาณานิคมของฝรั่งเศส และมีการกำหนดเขตแดนที่ ไม่มีความชัดเจนนะครับทำให้มีการ ปะทะกันขึ้นตั้งแต่ปี สองพันแปด และรอบล่าสุดนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือน พฤษภาคม ร้อยเอกหญิงฤชาสุขสุวรรณโฆษกกองทัพไทยกล่าวในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีว่าไทยได้ใช้กำลังทางอากาศโจมตีเป้าหมายทางทหารตามแผนที่วางไว้นะครับ ส่วนกระทรวงกลาโหมกัมพูชาระบุว่ามีการทิ้งระเบิดสองลูกจากเครื่องบินไทย บนถนนสายหนึ่ง รายงานระบุว่าการปะทะส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่บริเวณรอบๆวัดพระธาตุตาเมืองธม ซึ่งเป็น ศาสนสถานนะครับฮินดูที่มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเอ็ด ทางฝ่ายไทย กล่าวว่ามีพลเรือนเสียชีวิตสิบเอ็ดคนนะครับจากการยิงปืนใหญ่ของกัมพูชา คลิป วิดีโอออนไลน์เผยเห็นสถานีบริการน้ำมันถูกไฟไหม้ซึ่งเชื่อว่าเป็นผลจากการถูกจรวดของกัมพูชา ทางการไทยได้สั่งอพยพประชาชนจากหมู่บ้านในสี่จังหวัดชายแดน ส่วนกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชากล่าวหา ไทยว่าได้ดำเนินการโจมตีโดยไม่มีเหตุผล มีการวางแผนล่วงหน้าและเจตนาและยืนยันว่ากัมพูชา กำลังป้องกันตัวเอง นะครับทางกรุงพนมเปญ ประณามการกระทำของกรุงเทพและเรียกร้องให้กองทัพไทยถอนกำลังกลับไปยังฝั่งตน ตามแนวพรมแดน นี่คือ ข่าวในลักษณะ ที่โฆษณาชวนเชื่อจากฝ่าย พนมเปญนะครับเนื่องจากว่าการยั่วยุที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา เกิด จากการกระทำของฮุนเซนทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัดเทป นางสาวแพทองธาร ไม่ว่าจะเป็นการส่งทหาร ไป ขุด เพาะนะครับในบริเวณพรมแดนที่เป็นพื้นที่ของไทยนะครับ มีการส่ง คนมา รณรงค์นะครับอ้างพื้นที่ ปราสาทนะครับว่าเป็นของทางด้านกัมพูชา มีการวางกับระเบิดนะครับในบริเวณ ที่เป็นพรมแดนของไทยซึ่งทางทหาร กัมพูชาก็รู้ว่าทหารไทยมีการเดินลาดตระเวนนะครับทำให้เกิดระเบิดขึ้นนะครับทหารไทยนายหนึ่ง ขาขาดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าฮุนเซนนะครับค่อยๆนะครับ พัฒนาความขัดแย้งขึ้นเป็นลำดับ ไปจนถึงทำให้ทางกองทัพไทยเลี่ยงไม่ได้นะครับที่ต้อง เข้าสู่สงครามกับทางด้าน ฮุนเซน ในระดับที่ถือว่าขยายตัวขึ้น สงครามที่ขยายตัวขึ้นเห็นได้จากการที่ทางกองทัพอากาศไทยมีการส่งเครื่องบินรบนะครับไปถล่มฐานทหารของทางด้านกัมพูชา ในขณะที่กองทัพไทยไม่ต้องการนะครับเล็งเป้าไปที่ประชาชน หรือว่าพลเรือนของกัมพูชาแต่ว่าทางกัมพูชาเองมีการใช้ปืนใหญ่ ถล่มเป้าหมายที่เป็นพลเรือนด้วยนะครับอันเห็นได้จากห้างเซเว่น อีเลฟเว่นรวมทั้งปั๊มน้ำมันรวมทั้งชาวบ้านนี่ต้องเสียชีวิตนะครับจากการโจมตี ของทางฝ่ายกัมพูชาซึ่งแน่นอนเลยทีเดียว ต้องการที่จะสร้างเรื่องนี้ให้กลายเป็น จุดสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับของนานาชาตินอกจาก สงครามยูเครน สงครามระหว่างอิสราเอลกับทางด้านอิหร่านนะครับในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ นานาชาติเนี่ยเล็งเป้ามาที่ความขัดแย้ง บริเวณชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าจะ มีพัฒนาการอย่างไรจะกลายเป็น สงครามที่มีความเกี่ยวข้องของภูมิภาคหรือว่ามหาอำนาจโลก จะเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือไม่นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูหรือว่าใช้ความ ระมัดระวังนะครับว่าไม่เหตุ รุนแรงที่ปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา กลายเป็นสงครามระดับภูมิภาคหรือว่าสงครามระดับโลก มาอัปเดต สถานการณ์ล่าสุดก่อนนะครับตามรายงานสดของเหตุการณ์นะครับ จากสื่อผู้จัดการออนไลน์นะครับว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบสองรายจากเหตุปะทะระหว่าง กองกำลังทหารใกล้พื้นที่ชายแดนพิพาท ทั้งไทยและกัมพูชาได้แลกเปลี่ยนการโจมตีในความรุนแรงที่ปะทะ ที่ปะทุขึ้นอีกครั้ง บริเวณพื้นที่ชายแดนพิพาทโดยมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบสองคน นับแต่เกิดการปะทะกันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทหารจากทั้งสองฝ่ายได้เปิดฉากยิงกันใกล้กับวัดตาเมืองธมซึ่งเป็นศาสนสถานฮินดูของโบราณที่ตั้งอยู่ในเขตพิพาทซึ่งทั้งสองประเทศอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ดังกล่าว ความขัดแย้งมีรากฐานมาจากแผนที่ในยุคอาณานิคมฝรั่งเศสนะครับ ที่ทำให้เส้นแบ่งเขตแดนบางส่วนไม่มีความ ชัดเจนนะครับ นี่คือรายงานของสำนักข่าว อาร์ ที นะครับ ว่าทั้งสองประเทศต่างกล่าวหาอีกฝ่ายเป็นผู้เปิดฉากยิงก่อนการปะทะครั้งนี้ถือเป็นการยกระดับความรุนแรง ที่ร้ายแรงที่สุดในข้อพิพาทเรื่องดินแดนที่ยืดเยื้อ มานาน ในรอบหลายปีเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้หนึ่งวันประเทศไทยได้ปิดจุดผ่านแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดต่อกับกัมพูชา มีการสั่งถอนเอกอัครราชทูตและขับไล่ทูตกัมพูชาเพื่อตอบโต้เหตุระเบิดกับระเบิด ที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บ ห้านาย ทางกัมพูชาเองได้ตอบโต้โดยประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยลงสู่ระดับต่ำสุดและจะขับไล่เอกอัครราชทูตไทยพร้อมทั้งเรียกเจ้าหน้าที่สถานทูตกัมพูชาทั้งหมดกลับจากกรุงเทพ สรุปเหตุการณ์ปะทะกันที่ชายแดนเมื่อวานนี้นะครับหรือว่าวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา ทาง เวลา สิบสี่นาฬิกา Greenwich Time นะครับทางกัมพูชา ได้กล่าวหาว่ากองทัพไทยได้สร้างความเสียหายต่อปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นมรดกโลกของยูเนสโก กระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะของกัมพูชาระบุว่าการโจมตีวัด หรือว่าศาสนสถานดังกล่าวเป็นหายนะทางวัฒนธรรมและ โศกนาฏกรรมทางศีลธรรมและอาจเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม ทาง กระทรวง วัฒนธรรมและศิลปะของกัมพูชาได้เรียกร้องให้ยุติปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดในบริเวณใกล้เคียงกับ ปราสาทนะครับนี่คือ ข่าวของทางกัมพูชา ผู้บัญชาการทหารกัมพูชารายหนึ่งให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวท้องถิ่น Fresh News ว่ากองกำลังของประเทศได้ควบคุมพื้นที่วัดตาเหมือนทม วัดตาแกบและบริเวณมุมเต ไว้ได้แล้วเขาระบุว่าณเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น สถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนได้สงบลงแต่บางพื้นที่ยังคงมีการ สู้รบ กันเป็นระยะระยะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของไทย ได้ สั่งอพยพประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับ ผลกระทบ จากการสู้รบทันทีโดยประชาชนในสามจังหวัดได้แก่สุรินทร์ อุบลราชธานีและศรีสะเกษได้รับ การขอความร่วมมือให้อพยพออกจากพื้นที่และประสานการอพยพผ่านเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเช่นผู้ใหญ่บ้าน ที่ว่าการอำเภอและองค์การ บริหารส่วนท้องถิ่น ในขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์ของกัมพูชารายงานว่ามีประชาชนประมาณ ห้าพัน คนถูกอพยพออกจากพื้นที่ชายแดนในจังหวัด อุดรมีชัยหลังจากเกิดเหตุปะทะกัน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ตเรียกร้องให้ประชาชน รักษาศีลธรรมและศักดิ์ศรีและหลีกเลี่ยงการเลือกปฏิบัติหรือการกระทำใดๆต่อสถานเอกอัครราชทูตไทยบริษัทไทยหรือพลเมืองไทยในกัมพูชาแม้การสู้รบจะยังคงดำเนินอยู่ เขายังขอให้ชาวกัมพูชาที่อาศัยทำงานหรือศึกษาอยู่ในประเทศไทยเดินทางกลับประเทศหากเผชิญกับแรงกดดัน หรือการเลือกปฏิบัติ มาดูฝ่ายไทยบ้างนะครับมีการให้ข่าวโดยพลโทวินไทยสุวารีนะครับโฆษก กองทัพบกไทยกล่าวว่าการตอบโต้ทางทหารของไทยเป็นสิ่งที่จำเป็นและมุ่งเป้าเฉพาะที่ เป้าหมายทางทหารเท่านั้นโดยเน้นย้ำว่าไทยไม่มีเจตนาหรือแรงจูงใจ ในการโจมตีกัมพูชา แต่จำเป็นต้องตอบโต้นะครับ พลโทวินชัยเรียกร้องให้รัฐบาลไทยและกัมพูชาเปิดการเจรจาทางการทูตโดยเร็วที่สุดเพื่อหาทางออกอย่างสันติ ทั้งในส่วนของสาเหตุโดยตรงและโดยอ้อมของความขัดแย้ง รัสเซียนะครับมีการระบุว่ากำลังติดตามสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่าง ใกล้ชิดและได้แนะนำให้พลเมืองของตน ทั้งในสองประเทศให้ใช้ความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ ที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้ง ฮุนเซนนะครับ ประธานรัฐสภาของ ทางด้าน กัมพูชาปฏิเสธรายงานข่าวที่ว่าเขาหลบหนีออกนอกประเทศนะครับโดยมีการโพสต์ ภาพของตนเองในห้องบัญชาการ สงครามผ่านสื่อสังคมออนไลน์ขณะกำลังเป็นผู้นำในการตอบโต้นะครับ การโจมตีของไทย ประเทศไทยได้เผยแพร่ภาพโจมตีด้วยเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับต่อฐานทหารของกัมพูชาที่เชื่อมโยง กับเหตุการณ์ยิงปืนข้ามพรมแดนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทางฝ่ายไทยอ้างว่าได้มุ่งเป้าไปที่กองบัญชาการ ของกองสนับสนุนทหารราบที่แปดและที่เก้าของ กัมพูชานะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขของไทยระบุว่า มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คนซึ่งรวมถึงพลเรือน สิบเอ็ด คน และทหารไทยหนึ่งนายจากการปะทะกับกองกำลังกัมพูชาอีก สามสิบเอ็ด คน รวมถึงพลเรือน ยี่สิบสี่ คนได้รับบาดเจ็บทางกัมพูชาอ้างว่าเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของไทยทิ้งระเบิด สองลูกบนถนนสายหนึ่งแต่ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บ หรือ เสียชีวิตนะครับ ทางประเทศไทยเราเองได้เรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศประณามการกระทำของกัมพูชา โดยในโพสต์บน Facebook โฆษก ของ รัฐบาลไทยนะครับนายจิรายุห่วงทรัพย์กล่าวหาพนมเปญว่าเป็นผู้ปลุกปั่นสงครามที่ไม่สนใจสิทธิมนุษยชน ด้วยการใช้อาวุธหนักโจมตีเป้าหมายพลเรือนอย่างต่อเนื่อง ไม่มีทางนะครับที่จะเจรจากัมพูชาได้จนกว่าการสู้รบตามชายแดนจะยุติลงนี่คือคำกล่าวของนายภูมิชัย เวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ พร้อมกับกล่าวหากัมพูชาว่าใช้อาวุธหนักโดยไม่เลือกเป้าหมายทำให้พลเรือน เสียชีวิตนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับนายภูมิชัย ยังกล่าวว่า ไม่มีการประกาศยังไม่ได้มีการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ และความขัดแย้งยังไม่ได้ลุกลาม ไปที่พื้นที่อื่น เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชารอบนี้เกิดจากการ เปิดฉากก่อนนะครับของ ฮุนเซนนะครับที่โดยพื้นฐานแล้วนะครับมีความขัดแย้งนะครับกับตระกูลชินวัตร นำไปสู่ ความ ขัดแย้งในบริเวณชายแดนการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือปราสาทนะครับบริเวณ พรมแดนทำให้มีการปะทะกัน ความไม่ลงรอยกัน ระหว่าง ฮุนเซนกับทักษิณนำไปสู่การปะทะกันของกองกำลังระหว่างทั้งสองประเทศ เกิดจากการยั่วยุนะครับจากฝ่ายกัมพูชาก่อนซึ่ง ค่อยๆนะครับ เพิ่มดีกรีความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่าเรา วิเคราะห์สถานการณ์ให้ดีๆฝ่ายไทยเพียงแค่ react หรือแค่ตอบโต้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นเองเนื่องจากว่าไม่ต้องการให้ความขัดแย้งนี้ลุกลามขึ้นมา เป็นสงครามในระดับภูมิภาคหรือว่าระดับ โลกที่มหาอำนาจอาจจะเข้ามา แทรกแซงได้คำถามคือ ฮุนเซนถือดีอะไร ถึงกล้า นะครับที่จะ เล่นงานประเทศไทยก่อน แสดงว่าฮุนเซนอาจจะมี ผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง หรือว่ามีอาวุธร้ายนะครับอยู่ในมือที่ไม่เกรงกลัว กองทัพไทยมีรายงานว่า ทางกัมพูชาเอง มี โดรนประมาณหมื่นกว่าตัวนะครับโดรนนี้นะครับ supply โดยทางด้านจีนและที่ผ่านมาก็มีการใช้โดรนเข้าไปสอดส่องบริเวณพื้นที่เพื่อที่ชี้เป้านะครับก่อนที่จะมีการใช้ปืนใหญ่ ยิงเข้ามาในในประเทศไทยนะครับซึ่งทางกัมพูชาก็รู้นะครับพื้นที่บริเวณพรมแดนเป็นอย่างดีส่วนฝ่ายไทยค่อนข้างที่จะด้อยนะครับในเรื่องโดรนเพราะว่ากองทัพไทยยังไม่ได้พัฒนา ศักยภาพทางด้านโดรนในช่วงที่ผ่านมา การ เร่งดีกรีนะครับความรุนแรงของการปะทะกันนะครับ ของนายฮุนเซนเพื่อที่จะให้ ข้อพิพาทนี้นะครับ ไปถึงหูไปถึงตานะครับของผู้นำ ระดับโลกนะครับทางฮุนเซนเองความจริงแล้วนะครับต้องการที่จะ พัฒนา แหล่ง พลังงานนะครับในอ่าวไทยบริเวณเกาะกูด ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นมูลเหตุที่สำคัญนะครับและไม่สามารถที่จะตกลงได้กับทางด้านทักษิณนะครับนำไปสู่ การความขัดแย้งที่ กลายเป็นที่จับตาดูของทั้งภูมิภาคเลยทีเดียว ทั้งบริษัทน้ำมันของฝรั่งเศสบริษัทน้ำมันของสหรัฐต่างก็มีเอี่ยวทั้งนั้นนะครับใน บริเวณขุดเจาะนะครับใน พื้นที่ที่ทางกัมพูชาอ้าง กรรมสิทธิ์นะครับรวมทั้งไทยอีกด้วยแต่จริงๆแล้วนะครับเป็นของไทยนะครับ แต่ว่ามีการเขียนแผนที่ใหม่ทำให้ทางกัมพูชาเข้ามา อ้างกรรมสิทธิ์อยู่ณเวลานี้ ซึ่งทางฝ่ายไทยเราเองต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าฮุนเซนตอนนี้เหมือนกับเปิดหน้าชกไทยนะครับ ก่อนหน้านี้มีบางคนมองว่า เป็นความพยายามจะแสดงละครหรือเปล่าระหว่างฮุนเซนกับทักษิณนะครับ แต่มาถึงจุดๆนี้แล้วนะครับความรุนแรงที่เกิดขึ้น เหมือนกับว่าจะไม่เผาผีกัน ก็สะท้อนให้เห็นว่า เกิดความขัดแย้งกันจริงนะครับระหว่างฮุนเซนกับทางด้านทักษิณแต่ว่า ผลประโยชน์ของประเทศ กลายเป็นเดิมพันของผลประโยชน์ของประเทศไปนะครับเรื่องนี้ก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังนะครับ ฝ่ายไทยเราเองถึงแม้ว่าจะมีแสนยานุภาพที่เหนือกว่า ไม่ว่ากองทัพบกกองทัพอากาศรวมทั้งกองทัพเรือนะครับ กัมพูชาไม่มีกองทัพอากาศ หรือว่ากองทัพเรือที่เป็นเนื้อเป็นหนังนะครับฝ่ายไทยมีความเข้มแข็งกว่า แต่กัมพูชา ก็ถือดีว่าตัวเองมีโดรนหรืออาจจะมีขีปนาวุธพิสัยกลาง ก็มีความเป็นไปได้นี่เองอาจจะทำให้ทางฮุนเซน ออกอาการกำแหงนะครับไม่เกรงกลัวต่อกองทัพไทยแต่ประการใดเรื่องนี้ก็ต้องจับตาดู อีก สองสาม วันข้างหน้าหรือว่าสัปดาห์ข้างหน้า ว่าถ้าหากว่าเหตุการณ์ไม่ยุติลง หรือว่าต้องคอยดูว่าฮุนเซนออกอาวุธประเภทใดบ้างใครหนุนหลังอยู่มีมหาอำนาจใดหนุนหลัง อยู่หรือไม่นะครับเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าถ้าหากว่ายังคงรุนแรง หนึ่งสัปดาห์เต็มก็เท่ากับว่าฮุนเซนต้องมั่นใจนะครับว่าตัวเองมีอาวุธดีอยู่ในมือหรือว่ามีมหาอำนาจ หนุนหลังอยู่ สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ